ถ้าโยมเป็นผู้มีจิตใจที่ดี พรอันใด ที่โยมปรารถนา พรอันใด ที่โยมปรารถนา โยมก็จะ ได้สิ่งนั้น พรจะสำฤทธิ์ผลได้
วัดบัณฑูรสิงห์นะครับ วันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ หลังจากที่ มาถวายน้ำมันตะเกียงนะครับ จุดธูปจุดเทียนไหว้บรมครูบาอาจารย์แล้ว ก็คือพระเดชพระคุณท่านพ่อบัณฑูรสิงห์ ธรรมบัณฑิต เจิมคุณาบุตรนะครับ แล้วก็แม่ชีแก้วนะครับ ใจดีมาก แม่ชีที่ใจดีมากๆเลย ก็แนะนำเชิญชวนไปไหว้ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือ หลวงพ่อพระพุทธชินราชสมัยท่านพ่อบัณฑูรสิงห์นะครับ ในอุโบสถครับ ก็ตามไปดูนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงครับผม
เข้ามาแล้วครับ พระอุโบสถ เก่าแก่โบราณโบราณเลย สมัยท่านพ่อบัณฑูรสิงห์ มีพระพุทธรูป องค์สีทองนะครับ ปั้นปูนปั้นนะครับ เต็มไปหมดเลย เคยมาไหมลูก เออ เขาเปิดอยู่นะครับแม่ชี เปิดเปิด เพราะเดี๋ยวเขาต้องทำพิธี โอ้โชคดีจังเลยอ่ะ วันนี้โบสถ์เปิดด้วย ปกติไม่เปิดนะ ไป ไป เข้าไปกราบหลวงปู่ข้างในเลย โอ้โห โห งดงามมากเลย กราบหลวงปู่เลยโอ้โหงดงามงดงาม งดงามมากๆเลย นี่คาถาบูชา พระพุทธชินราชนะครับนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังอัคคีพระหูบุผังปฏิปัทุมังพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิปฏิบูชา โอ้ลมเย็นมากชื่นใจมากๆเลย
อันนี้รูปคุณปู่ไหม รูปที่มีที่มีใบโพธิ์
รูปที่มีใบโพธิ์เหรอครับ
รูปคุณปู่
อ๋อ นี่นี่สาวท่านพ่ออยู่นี่สาวนี่ นี่
นี่นี่ไง
นี่ไง
มองพระแม่ชอบไหมเย็นด้วยมาเปิด
นี่คุณแม่ชีแก้วนะครับ วันนี้รายการ Big Ass พาไปชมก็มาที่นี่นะครับ วันนี้ เป็นช่วงการประพฤติปฏิบัติอยู่ปริวาสกรรมของพระสงฆ์พระสงฆ์เท่าไหร่ครับคุณแม่ชีครับ พระสงฆ์ห้าสิบหกรูปนะครับโยมประมาณร้อยกว่า โยมประมาณร้อยสี่สิบนะครับ ปฏิบัติอยู่ปริวาสกรรมระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองโอ้โหลมเย็นมากเลย มีเสียงนกร้อง ชื่นใจจังเลยฉัดชอบไหมครับนี่แม่ไหว้ปู่ด้วยฉัดชอบไหมครับ ชอบปะครับ ทำไมฟันฉัดมีซี่ใหญ่ๆซี่เดียวครับ ชอบไหมครับลูก
ไม่ได้
<laughs> ชอบปะ
นี่ลูกคุณปู่อยู่นี่
ไม่ใช่ลูกคุณปู่ไม่ไหว้คุณปู่
นี่มีรอยพระพุทธบาทด้วยไม่ใช่รอยพระพุทธบาทด้วยเก่าไหม อืม
เอาไว้เวลางานประจำปีก็ออกไป
อ๋อ
ทั้งหลวงพ่อบรรแหลด้วย
อ๋อนี่
ปู่เลย ป้าปู่เลย
นู่น <laughs> นี่พระโมคคัลลาสารีบุตร <laughs> นี่ไงปู่ไง นี่ท่านประทับ โหไหว้ด้วยโหฉัดไหว้ด้วยโหร้ายจริงเลย อ่าคุ้มครองแล้วเนี่ย ปลอดภัยทุกประการ โชคดีโชคดีโชคดีเลย ร่มเย็นชื่นใจ พระพุทธชินราชองค์ใหญ่มากเลยแล้วก็ อันนี้ท่านพ่อประทุนสิงห์สร้างไว้ นะ โอ้โห สองพันเท่าไหร่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามโอ้โห ลูกชายอารมณ์ดีมากเลยโอ้โห ลูกชายอารมณ์ดีมากเลย <laughs> แฟนผมจะเห็นปู่เวทบ่อย อ่าลูกหลานนั่น เราก็ต้องไหว้ นี่ไง สาวไหว้อีกฝั่งมันก็ไหว้อีกฝั่งไง วันนี้เป็นสิริมงคลมากๆกับรายการ Big Ad และครอบครัวนะครับ วันนี้ได้มาวัดบันทุนสิงห์ นะครับอำเภอเมืองตำบลตำบลบางโทรัตน์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร อยู่ซอยนี้อยู่ติดกับ วัดเกตุมดีศรีวรารามนะครับ ตรงเข้ามาเลยในนี้โอ้โหชื่นใจมากในโบสถ์ ในโบสถ์นี้เย็นมาก หลับอ่ะ <laughs> เย็นนะครับ พุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี รุ่งโรจน์รุ่งเรือง โชติช่วงเลยเฮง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  <laughs>